โอเคก็ขอกราบสวัสดี ท่านพี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับผม อยู่กับผม MKXE Channel กันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น ROV หรือ Arena of Valor กันอีกแล้วนะครับ อ้าวทำไมเป็นเงี้ย เอ๊ะ แป๊บนะครับผม ขออนุญาตล็อกอินก่อน <coughs> ใช่ ผมไม่สบาย ตอนนี้ไข้หวัดแตกแล้วนะฮะ <laughs> ซึ่ง ซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ ลงแรงเดี๋ยวซีรีส์กันนะครับผม ดูซิว่าเราจะไปได้กี่ดาวกี่ EP แล้วก็จะอยู่ตรงจุดท้ายจะอยู่ที่กี่ดาวกันนะครับผม จะตกวีกว่าแรงแพทหรือไม่รอชมกัน ตอนนี้อาเรนผมก็ขึ้นเม็ดเขียวนะฮะจังหวัดน่านนะ นี่ อาเรนผมเป็นเม็ดเขียวจังหวัดน่านละตอนนี้อยู่ที่อันดับที่98 เพิ่งขึ้นนะเพิ่งขึ้น แล้วไอ้อันที่จริงผมขึ้นแรงคอมแล้วนะแต่ว่าผม ใช่ตกมันตกครับ ตานี้เราก็จะเป็นการลงแรง EP ได้กันนะครับผม ดูที่ว่าจะเจอกับอะไรบ้าง อะไรที่แปลกๆนะฮะ ชอบ <coughs> ตายแล้วเพื่อน นะฮะ ถ้าผมพูดไม่ชัดหรือว่าติดๆขัดๆตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม โอเค เรามากดเรามาเราเริ่มเกมดีกว่า กดไปแล้ว มึงกดดิเฮ้ยเพื่อนมึงกดละ ถ้าเผื่อมีคำหยาบหรือว่าผมหัวเราะก็ต้องขออภัยนะครับมันเป็นเกมเนาะทุกคนก็ต้องเข้าใจ อ้าวน้องไม่กดด้วยฮะ เราก็แค่รอไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอห้องแล้วก็จะเจอคนที่สนใจ ตอนนี้สนใจเล่นกับแท้งนะ เล่นเป็นพวกแบบโรมมิ่ง แท้ง support พวกเนี้ย เราจะรอเลือกคนสุดท้ายนะขออย่างเดียวอย่าได้มือกันเพราะว่า ผมเล่นไม่เป็นใช่ โอเคเหลือลงกับป่าเราได้ป่า อ้าวเพื่อนมึงอย่า
ถึงตาคุณแบนแล้ว
แย่ งสิมันดูไม่ค่อยดีนะ <laughs> โอเค เรามาดูกันที่ว่าฝั่งนู้นก็จะแบน เราแบนน้องอีชาคางดำแล้วกันนะ ช่วงนี้ระบาดหนักไปหน่อย เราก็ต้องแบนหน่อยนะ
เอ้าใครเป็นตัวกูจะเล่น แทนที่จะเป็นมูลาดเป็นฟอเรส
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โอ้ใครเป็นตัวกูจะเล่นชิบหายละ
โอ้ย
เล่นกูช้า
ถ้ามีเสียงไอหรือว่าเสียง ผิดปกตินี่ก็ต้องขออภัยนะครับผม พอดีว่าไม่ค่อยสบายเนาะช่วงนี้ฝนตกด้วย
ควรจะเล่นกูไม่ใช่ให้กดมึงกูไม่ได้ให้มึงกดแบน
ตอนนี้จะเป็นไอ
หวยเออ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
กีฬาไหม
เอาดูกันเอา
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
เอาจริงนะเวลาถ้าผมจะหยิบยานะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อ้าว จังหวะนี้ออฟสองตัว
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
สงสัยตานี้ต้องมีอย่างนั่นแหละ อย่างนี้ยิ่งดี เอ้ย ตัวนี้ดีกว่าซานิ ฮ่าฮ่า
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอเค ปลาฝั่งนู้นเป็นบ้านเนาะ ฝั่งนู้นมีคาร่าแล้วก็มี ยูเอบัสเทียวทาร่าอลิสฝั่งแล้วก็ ฮายาเตะมอทอด อาเรนนาเอ้ยนารายากำลังจะพูดนะนาคอส แล้วก็ซานิ ฮะ ชิบหายละ ฝั่งนู้นเป็นจาก อาลิสเป็นเซเนียล
เหลืออีก 10 วินาที
ว้าว มอทอดต้องไปซับนะมอทอดนะถ้ามันไปซับก็แย่เลย แล้วให้อาเรนไปสู้กับทาร่าดีกว่าอาเรนน่าจะสู้ไหวนะทาร่า <coughs> ขอกินน้ำแป๊บนะฮะ ตัวอาเรนเนี่ยมันเป็นตัว late game เนาะ เซเนียลหรือทาร่าเข้ามาเฮ้ยไอ้เหี้ยละลายหมด มันตีกับแครี่อ่ะใช่ เหมือนเอา assassin ที่ไม่มีจักรเกาะร้อยอ่ะเอาไปตีกับ carry อ่ะ <coughs> งั้นเลย ซึ่งผมแนะนำนะ ใครอยากเล่น offlane นี่ผมแนะนำเลยอาเรนเลยแนะนำเลยมันเล่นง่าย ถ้าต่อ stack ได้เลยนะบอกเลยว่าตายยากเอาจริง อันนี้โฆษณาตัวเอง <laughs> ไอ้เหี้ย อันนี้ผมไม่ได้แบบโฆษณาตัวของผมนะแต่ว่าผมแค่พูดว่ามันเล่นได้มัน ไม่ได้กากไม่ได้เก่งขนาดนั้นมันอยู่ในระดับกลางๆเนาะ แต่ว่าตอนนี้ผมมีเป็นสนิทมา เอ้าแล้วมันแนะนำอารินเสร็จ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเค มา อัพ skill สองกดดาฟาร์ม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อารินซับโอเครู้เรื่องฮะ ต้นเกมจะเล่นยากหน่อย
ตามข้ามาเลย
ต้องพิมพ์ไหม ค่อยค่อย เขียนโอเค แล้วก็ฟาร์ม buff ฟ้าก่อนนะ ปกติพวกตัวมี mana ก็จะต้องเริ่มฟาร์มที่ buff ฟ้านะ แต่ว่ามีแค่บางคนนะที่จะเริ่มฟาร์มตรง buff อะไรนะ <coughs> อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนด้วย
จงสังเกตศัตรูให้ดีๆ
แต่ว่าปกติผมจะเริ่มฟาร์มที่ buff ฟ้าทุกตัว เกือบจะทุกตัว
ไม่มีใครหยุดข้าได้
มันก็น่าหยิบนะไอ้ รูบุญนะหรือว่าไอ้ลิโป้ ลิโป้ก็น่าหยิบมา แต่ว่าไม่เลยแบบมัน
First ไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความแปลง
บอกแล้วอาเรนต้นเกมมันเล่นยาก
แยกส่วนไปซะ
อย่าไปเล่นเยอะ ขอให้แค่แบบช่วยเพื่อนจริงๆก็พอ ตอนไหนมาอ่ะจริง ถ้าช่วงเด่นนี่ก็อย่างนึงนะ แม่งเบิร์ดฆ่าไม่ตายเลย ถ้ามีตัวแบบเบิร์ด damage แรงๆอ่ะ อย่างยูเออย่าง
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
อีเลน่า ที่อยู่เนี่ย ก็ใช้ยาก
ไม่มีใครหยุดข้าได้
ไป ตายแล้วทุกคนอีกไม่นาน
ตามข้ามาเลย
ไปกลางไปกลาง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฝั่งนู้นเขาเดิน3นะ แต่ว่าฝั่งเราเดิน2
ระดมพล
รอเลย รอมังกรเนี่ย
ดาวกระจาย
มา บอกไปอันนี้พร้อมนะ
Punish พร้อมแล้ว
แล้วกดไปไหน
ไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความแปลง
เวลาผมเล่นสนิทแล้วผมจะเอาเจเนี่ยผมจะกดอันจีเลยนะจะได้เบิร์ด damage แรงแรงหน่อย
ไปไม่ได้เอาดาร์กแล้ว
An enemy has been defeated.
โอเคไว้ ขอพักแป๊บนึงเดี๋ยวไปช่วย
An enemy has been defeated.
โอเคถือว่าเกมเราสวยอยู่ฮะ
เอาดาร์ก
ขอพักก่อนพักก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตัวเราตัวเด็ก
จงสังเกตศัตรูให้ดีๆ
ถอย
งาน
ไม่กล้าออกมาเลยวะ เฮ้ยอยา
แยกส่วนไปซะ
โอ้ยโอ้ย
An ally has been defeated.
ว่าละ พูดไม่ทันขาดคำ
มารับหน่อยมารับอาจารย์นิดอาจารย์นิดมารับหน่อย เดี๋ยวเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อี เห็นบอกว่า
ตายสอง กูเรียก สวย
An enemy has been defeated. Double kill.
ไม่ได้คือด้วยเอาดิ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าให้เพื่อนไป
An ally has been defeated.
อาเลนกู
อาเลนอย่าตายบอซี่อาเลนใจคอมันก็นี้น่ะ
อาเลนกู
จะมาช่วยเลยล่ะล่างมันน่าจะได้
แต่มาเล่นเลยนี่แล้วพี่ยัง เขาเล่นเขาไปอยู่เขาไปเล่นได้
ตามข้ามาเลย
เอเนียลกับอันนี้ตัวอะไรกันได้นะ
แกทำได้
ช่วงต้นเกม
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
แต่ว่าดีๆนี่จะให้
ที่
โจมตี
เข้าถึงตัวของ เทียวอย่างไหนแต่ว่าตอนเนี้ยแค่หน้าตาละ
เขาก็เห็นยังเขายังต้นไปกับตายเลย
An ally has been defeated.
นำมา
สวยงาม
Enemy has been defeated.
เอาละฮะโดยใช้แท้งตีแท้งก่อนชนะ ตามคำของลุงแบร์ตีแท้งก่อนได้เปรียบ
เขาก็เลย เจ็บปะวะ
ล้วงเมดล้วงอะไรไม่ล้วงไปล้วงแท้งโอ้โห
ข้าพ่อมือ
รู้เรื่องเลยครับผม
โคตรชิงนะอยู่ที่เหนือ
น่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นมัดไปล้วงแท้ง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ปวดเลย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เรื่องไม่ลดอ่ะ
ไม่มีใครหยุดข้าได้
เดี๋ยวลูกหมอไป
ลงไปลงไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นั่นแหละ
อ่ะไปดิอุ้ย
อาล่า
An ally has been defeated.
โอ้โหไม่น่าเข้าแล้วเมื่อกี้ มันไม่ก็สวยเมื่อกี้
You have been defeated.
โอ้ไม่นะ
Enemy double kill. Shut down.
โอเค
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตายสามได้หนึ่ง คุ้ม
Tower has been destroyed.
ฝั่งนู้นน่ะคุ้ม
จากบอก
ไม่น่าเปิดเลยมันอยู่สี่ตัวเดิมเมื่อกี้ โอเคคิดไปเลย
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยป่าความตาย
อุตส่าห์อะไรเนี่ยอุตส่าห์อะไรวะ
แยกส่วนไปซะ
อันนี้เราต้องพยายามคุมเจนนะครับว่าต้นเกมอ่ะตัวใดตัวมันนี่ยังไม่ได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อย่าง ตัวของ
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่ง
ไออาเจ อันเลนบ้างแล้วก็คานิบ้าง คานิมันพอเล่นได้อยู่ถ้ามันล้วง ถ้าล้วงเป็นนะ
An enemy has been defeated.
แต่ว่าผมก็ล้วงไม่ค่อยเป็นหรอก
An ally has been defeated.
กำลังไป
อันนี้ถอยแล้วครับเอ็นนี่ ถอยเลย
มังกร
ดูแล้ว เข้าเลย เอา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ก็ถอย
ไม่มีใครหยุดข้าได้
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
แยกส่วนไปซะ
ดูเลือดดูเลือดดูเลือด โอเคมา
จงสังเกตศัตรูให้ดี
โอ้โหอันติไม่ติดวะ โทษเพื่อนเมื่อกี้อันติไม่ติดนะโทษ
Your team has destroyed a tower.
โอเคได้เป้าล่างฮะ
เล่น
อันติไม่ติด
ไม่มีใครหยุดข้าได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มึงวาร์ปแค่นั้นนะ โอเคอย่างนั้นเราก็ได้ร่างแล้ว
Your tower has been destroyed.
มา
ตาย
พร้อมบวก
Shut down.
ระดมพลสาย
An enemy has been defeated.
ตุ๊บตุ๊บโอ้โหไม่ไหว
Been defeated.
อย่างนั้นเราก็ได้ดักใช่ไหม
สวยเขากำลังได้สวย
อ้าวฝั่งนู้นได้ดักเหรอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่นะ โอเค ได้เรนนี้อยู่สวย
Your team has destroyed a tower.
กลับเลยกลับเลย ชิมละ ไม่น่ารอดหรือเปล่า
ได้ปกติ
โอเคไม่รอด การที่ผมเข้าแบบเข้าผิดจังหวะจัด
An ally has been defeated.
บางจังหวะเข้าผิดจัด ตอนนี้บางตามแล้ว เที่ยวฝั่งนู้นเรื่องเกิดแล้ว ชิบหายแล้ว
ไม่มีใครหยุดข้าได้
ต้องหาวิธีลงแถวแล้วมา ตัดพุ่งมันแหละวิธีลงแถว เฮ้ย
แยกส่วนไปซะ
โอ้มึงก็ไปลึกเกินมาท่อ ได้
จงสังเกตศัตรูให้ดี
ดีกว่า
An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่มีใครหยุดข้าได้ เฮ้ย เฮ้ย
มามามาลงลงลงเพื่อนลงลงลง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี Dark Slayer has been defeated.
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
ได้เนาะ หลังครับ
โอเค
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถือว่าได้อยู่ไหม
ไม่ไปไหน
แต่ว่าตอนนี้เทลมันเกินอ่ะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เกิดทันอยู่ โอเคเดี๋ยวตาย สวย เอ้ยหมดนั้นน่ะหมดนั้นน่ะ
Shut down.
เอ้ยเอาดี
Shut down. An ally has been defeated.
เข้าไปถึงตัวเทล ตัวเทลเลย
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
ไปเคลียร์ล่างก่อน
ส่วนไปซะ
เทลมันเกิดนะตอนนี้ ชิมแล้วไปกลางกันดีกว่า
รีบไปกันป้อมก่อน
มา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 เล่นกลางเล่นกลาง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เอาตรงนี้ก็ได้ครับ โอเค
An enemy has been defeated.
ถอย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 เลยถอยเลย
An ally has been defeated.
ถอย
An ally has been defeated.
ไม่ถอยกันวะ
An enemy has been defeated.
กลับกันดีกว่า น่าจะเสียไอ้กลางนะ
ไปก็ถอยเลย
น่าจะเสียกลาง
ถอยเลย
จงสังเกตศัตรูให้ดี
เราจะไม่เสี่ยงนะเราจะขอแค่ไม่มั่นใจก็พอแล้ว
แห้งแห้งว่ะ
Your tower has been destroyed.
เสียกลางครับ
โลสี่โลหนึ่ง
ๆแยกส่วนไปซะ
8,000จาก
ล่างเราสูงอยู่ล่างเราสูงอยู่
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
บนยังได้แค่แหละ
ตามข้ามาเลย
เดี๋ยวเคลียร์กลางเสร็จแล้วค่อยไปข้างบนดีกว่า เฮ้ย
You have defeated an enemy.
ตายสวย
Enemy has been defeated.
โอ้ยเล่นได้เฉย อันที่วิ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไปเคลียร์ล่างก่อนไปเคลียร์ล่างก่อนแป๊บนึง ไอ้เพิ่งเล่นไปเล่น ทางกันดีกว่า มา โซโล่
มีพยายามมันอีกครับ
ก่อน โซโล่
แต่ทั้งยาว
มังกรไม่ใช่ก่อนไม่ใช่ก่อนมังกร
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
สวยครับ เด็ก ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
แยกส่วนไปซะ
โอเค
เอาครับบ้าน
เคสวย
ต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
อ่ะที่ผ่าน
ถอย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 
หายแล้วหายแล้วเพื่อนหายแล้วหายแล้ว
ถอยเลยจะเพิ่งเล่นถอยเลย ตัวมันปีแล้ว
โอเคเดี๋ยวเรารีบเอาฟ้าเราไปช่วยกันนะ
เฮ้ย
มา
จงสังเกตศัตรูให้ดี
น่าจะเอาได้คนนู้นน่ะน่าจะเอาได้
ๆไม่มีใครหยุดข้าได้ มังกรสู่
โอ้
An enemy has been defeated.
มันไม่เข้าไปถึงเชียวหรอจริง
Enemy ultimate.
ถ้ามันก็ถึงนี้ได้อยู่นะเมื่อกี้
โอ้โหไม่มีใครตีเดียวเลยวะ
Ally has been defeated.
เหี้ยไหนหมด มารับหน่อยดิ
โอเคไปหลังมาตายหมดแน่
ปล่อยจนหมดอันตีแล้ว
An enemy has been defeated.
ไว้
An ally has been
เที่ยวมันไส้พี่จัด
ครับ
defeated.
อะไรนะเนี่ย
ปล่อยไป
An ally has been defeated.
โอ้โห ชิบหายละ ไม่มีใครรู้ถึงได้เลย
ครับ โดนตีแล้วปล่อยให้มันเกิดไง ต้นเกมอ่ะ
นั่นไงมันเอาดักนะ
เรียนไปมันยิงตีหมดอ่ะ
วาวุ่นละ ต้องหาวิธีล้วงคิวให้ได้ว่ะ ทางนี้แหละ เออสวย ได้หมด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  ได้หมดได้หมดโอ้โห
สวยจบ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 กลางจบกลางเสียดายจังวะ
เอาละฮะ ฉากพี่เกมเปล่า โอ้โหมีด้านที่เข้าถึงตัวเทวหน้าเมื่อกี้โอ้โห
มา
เกือบไปได้ไง
กลางที่ปั๊มก่อน
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเคลียร์ล่างเคลียร์บนให้
Your team has destroyed a tower.
ไปสิ เที่ยวผมเลย
ดีนะเมื่อกี้เขาสวยถ้าไม่สวยนี่โอ้โหจบเลย
ได้ได้
เอาละฮะจังหวะนี้บรรยากาศแก่แล้วฮะ
Tower.
เอา
ตามมา
ปล่อยตังมาแล้ว
ที่บ้าน
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่ต้องปล่อย ค่อยๆเอามาได้เดี๋ยวคีย์บอร์ดมา
ถอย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  กระปั๊บมานี่
โอเค
Team has destroyed a tower.
ไปในกลางเลย
ไม่มีใครหยุดข้าได้
มาวะ
โอ้โหไม่เข้าใจจังหวะนี้
จงสังเกตศัตรูให้ดี
จะไปถอยนะชอบถอยชอบถอยนะไป
ๆตามข้ามาเลย
สวย
Enemy has been defeated.
แดง
เชี่ยแฮเจ็กตาย
เริ่มมาแล้ว
ไปบนบ้าน
เกี่ยวมันเล็กหมดแล้วแหละ
เดี๋ยวไปเคลียร์บนให้
อย่าให้มันออกกับแดงอ่ะมันไม่ไหว
น่าจะเอาล้างแน่นะ
มันออกเลย
เอาอีก โซโล่ได้อยู่มั้ง
ได้ได้เพื่อน ขอทักขอทักขอทักมาเคลลี่เคลลี่มองละ ชนให้
เห็นยังประกันเห็นยังไงประกันเห็นยังไง
เอลี่เอลี่ทัก
มีพันหนึ่งแค่หนึ่งมีพันหนึ่งมีพันหนึ่ง เอาละเอาละตุ้น
ชนให้
จบไหม
เพื่อน
จบโอเค
Has been defeated.
ความ
เอาละฮะจังหวะนี้ให้
นั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
จะชนะได้หรือไม่เรามารอดู เอาเคียวดีกว่า
แยกส่วนไปซะ ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
พี่ทางดิตรงนั้นเองตายแล้ว โอเค กลางเคลียร์ ล่าง อย่าบอกนะว่าเกมมันจะพลิกอ่ะ
An ally has been defeated. Ultimate!
ใช่โอ้ย
An enemy has been defeated.
ลงแทงก่อนได้เปรียบ
Double kill!
<laughs> เอาดิ ลงแทงก่อนได้เปรียบดีกว่า โอเค อันตีนี้ โอเค
Your team has destroyed a tower.
เอาละยังไง จะจบได้หรือเปล่า โอ้ไม่น่าเข้าไปเมื่อกี้ โทษโทษโทษ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
สวยหาทางแล้วจังหวะนี้ยังไง
Team has destroyed a tower.
<coughs> ดังแล้วจะหมดแล้วนะ ดังหมดแล้วแต่ว่าได้คลิปกลาง3ตัวดีดีอยู่
ทางก็แพ้ได้นะเว้ย
ไม่มีใครหยุดข้าได้
ทางก็แพ้ได้นะบอก
ต้องหาทางล้วงเทียวให้ได้ถ้าเทียว
ใช่จริงนะ
ตายเนี่ยโห ตัวนั้นไม่หลังใครเลยจังหวะนี้
แยกส่วนไปซะ
ต้องอยู่เลนกลางแหละ
ทางก็แพ้ได้นะแต่ไม่รวมนะ
อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลาง
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
เรื่องแย่
โอเค เรามีคลิปใหญ่ 3ตัว
ความที่จำแดงนะ
อย่าพูดเล่นอย่าพูดเล่นไม่เอานะ
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
ก็ต้องหาวิธีลงเทียวให้ได้
An enemy has been defeated.
อยาก เที่ยวที่โน่นได้
ลงมาหาพี่ช่วยแหละ
ตามแดง
ไง
แยกส่วนไปซะ
Shut down.
เฮ้ยตัวตาย จังหวะนี้
ไม่มีใครหยุดข้าได้
จบ จบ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 
You have been defeated.
จบเถอะ ยังไม่จบอีก ป้อมไหนเดียว
ไปเลย ตัวเดียวมันน่าจะรับไม่ไหว
อะไรเพื่อนเลย จบได้จบ
อาล่าตัวเดียวมันน่าจะรับไม่ไหว
สวย
An enemy has been defeated.
ตีป้อมตีป้อมตีป้อม ตีป้อม เย้ ฮู้ชนะนะผมจังหวะนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า
Victory!
ถ้าเทียวตายก็ยังไงแหละ เกมนี้เข้าผิดเข้าพลาดหลายๆช็อตนะ อย่างช็อตตั้งเกมเนี่ยไป 1-5 แล้วจะไปไหวเหี้ย แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่ชนะอยู่ โอเค <coughs> เกมนี้มันจริงๆว่ะโอ้โห ทำไมผมถึงออกดาคิ เพราะว่ามัน ติดคิแรงเนาะคิ1,500 1,500มันก็ ใช้ได้ แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนเป็นดาบแดงก็ได้ไหมอันนี้ก็ได้อยู่นะเพราะมันก็แรงเหมือนกันมันไม่แพ้กันหรอก แต่ผมต้องการคิไปตีล้าง triple kill โอเค สวยงาม แจ่มแมว สุดยอดไปเลย นี่นะฮะดาบคิจะเปลี่ยนเป็นดาบแดงหรือว่าไอ้อันนั้นน่ะ ดาบแดงหรือว่าดาบคิก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรดี ตอนนี้ผมทำหนึ่งไป100,000ตอนนี้ผมเป็นอีก100,000โอ้โห ปาติโทโอ้ย ถือว่าใช้ได้ตอนนี้เธอเกินนะแต่ว่ามันยืนมันยังไงก็แพ้ มันยืนพลาดในระยะหนึ่งเราโดนเมื่อกี้ โอ้มีมอทอดไม่เขียวด้วยโอ้ ก็ว่าอยู่ทำไมเล่นหมดโหดจัง โอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเอาไปเจอกันอีกทีหน้า สวัสดีครับ